เดินหรือวิ่งนะครับแบบไหนเนี่ยจะช่วยในการลดไขมันได้ดีกว่ากันนะครับโอ้โหอันนี้เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับที่นะครับแล้วหลายคนเองเนี่ยที่ชอบถามกันเข้ามานะว่าเออถ้าฉันอยากจะลดน้ำหนักนะครับฉันควรจะเลือกเดินหรือวิ่งนะครับแล้วถ้าเกิดฉันอยากที่จะลดไขมันนะครับฉันควรจะเลือกเดินหรือวิ่งนะครับทีนี้เนี่ยผมอธิบายก่อนนะครับว่าการเดินกับการวิ่งเองเนี่ยมันมีความต่างกันไม่เยอะมากนะครับก็คือถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องราวของพลังงานที่ใช้ในการ burn ยังไงจนแล้วจนรอดนะครับวิ่งเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ burn พลังงานได้มากกว่าการเดินนะครับเพราะว่าเอาพูดตรงๆง่ายๆเลยก็คือเดินเองเนี่ยมันไม่เหนื่อยมันสามารถทำได้เรื่อยๆถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงสัดส่วนในการใช้ไขมันนะครับอ่าสมมุตินะถ้าเรา burn อะสมมติถ้าเราวิ่งไปเนี่ยวิ่งไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะ burn พลังงานไปได้หกร้อยกิโลแคลอรี่นะครับแต่ถ้าเราเดินเองเนี่ยเดินไปหนึ่งชั่วโมงนะครับมันก็จะสามารถ burn ไปได้ประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่นะครับเพียงแต่ว่าการวิ่งเองเนี่ยในหกร้อยกิโลแคลอรี่ที่มัน burn ออกไปเองเนี่ยมันเป็นไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะมันขึ้นอยู่กับว่าโซนในการวิ่งของเราเองเนี่ยวิ่งอยู่โซนไหนโซนสามโซนสี่หรือว่าโซนห้าเพราะถ้าเกิดเป็นโซนห้าเองเนี่ยมันจะใช้พลังงานสำรองที่เป็นส่วนของไขมันเองเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ถ้าเราเดินครับเดินเนี่ย เราเดินในโซนหนึ่งหรือโซนสองเองเนี่ย แม้ว่ามันจะ burn ไปเพียงแค่สามร้อยกิโลแคลอรี่ก็ตามนะแต่พลังงานส่วนใหญ่ที่มัน burn ออกไปเองเนี่ยมันเป็นพลังงานจากไขมันสำรองซะส่วนใหญ่เห็นไหมฮะดังนั้นเองนะครับถ้าเกิดสมมตินะครับว่าประโยชน์ของทั้งสองสิ่งเองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดสมมตินะครับว่าวันนี้เรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้รับพลังงานเกินแล้วเนี่ยฉันอยากจะ burn ออกนะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดอย่างเงี้ยคุณเลือกตัวเลือกของการวิ่งเลยดีกว่าเพราะว่าการวิ่งเองเนี่ยมัน burn พลังงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราอยากเราผอมแล้วแต่เราอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้นเราอยากจะมีหุ่นที่ลีนขึ้นพูดง่ายๆเลยก็คือเราอยากจะลดไขมันนะครับส่วนเกินเนี่ยตรงนี้ออกนะครับให้เราเลือกเดินครับเพราะการเดินเองเนี่ยพลังงานโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการดึงไขมันส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้นะครับดังนั้นเองนะครับมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเราแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะให้ฟันธงนะครับว่าตัวไหนเป็นการลดไขมันเป็นการ burn ไขมันได้ดีกว่ากันครับผมก็ต้องฟันธงว่านะครับ เดินยังไงนะครับมันก็มีสัดส่วนในการลดไขมันนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันใช้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากไขมัน